ยินดีเลยนี่คือสคริปต์รีวิวแบบเล่าเรื่องเต็มๆสำหรับช่อง Speed Lab ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำไม่มีหัวข้อและไม่มีวงเล็บตามที่คุณขอ พร้อมใส่รายละเอียดครบทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคา ขีดขีดขีด วันนี้บนช่อง Speed Lab ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถคูเป้ SUV ที่หลายคนรอคอย รุ่นใหม่ที่ยกระดับดีไซน์ความดุดันเทคโนโลยีและสมรรถนะขึ้นไปอีกคันนี้คือ สองพันยี่สิบหก BMW X6 Generation ล่าสุดที่ถูกปรับหน้า ปรับท้ายและปรับระบบภายในให้ล้ำสมัยกว่าเดิมอย่างชัดเจน ใครที่ชอบความสปอร์ตผสมความหรูหราแบบไม่ต้องพยายามมาก บอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์สุดๆ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย ภาพรวมของตัวรถยังคงคาแรคเตอร์คูเป้ SUV แบบลาดท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ครั้งนี้ถูกปรับรายละเอียดให้เฉียบและสมส่วนกว่าเดิม กระจังหน้าใหญ่อันโดดเด่นถูกปรับมุมให้คมขึ้น พร้อมเส้นไฟที่เรียวและเทคโนโลยีไฟหน้าใหม่ที่ให้ลุคดุดันแบบรถสปอร์ตแท้ๆ การตกแต่งรอบคันเน้นเส้นสายที่คมชัดและเข้มข้นขึ้นกว่าโฉมก่อนหน้า ทำให้ตัวรถดูทรงพลังตั้งแต่ระยะไกล ล้อขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเติมความดุ ส่วนด้านท้ายไฟท้ายถูกออกแบบใหม่ให้เป็นเส้นบางเฉียบ ดูทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้น ทำให้ สองพันยี่สิบหก เอ็กซ์ หก ดูมีความพรีเมียมขึ้นอีกระดับไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ดูแพงและน่าเกรงขามในแบบรถเยอรมันตัวจริง มาดูภายในกันต่อบอกเลยว่าเป็นจุดที่หลายคนต้องว้าว เพราะห้องโดยสารรุ่นใหม่ถูกยกระดับทั้งความหรูหรา ความล้ำและระบบควบคุมที่ทันสมัยเต็มพิกัด ตรงกลางโดดเด่นด้วยหน้าจอโค้งแบบพาโนรามาที่ผสานทั้งจอมาตรวัดและจอกลางเข้าด้วยกันอย่างลงตัว แสดงผลคมชัดและมีการจัดวางเมนูแบบใหม่ ใช้งานง่ายและให้ความรู้สึกพรีเมียม การทำงานของระบบ Infotainment รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางและระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดกว่าเดิม ตัวหน้าจอถูกเซตมาให้ตอบสนองไวมาก รวมถึงการอัปเดตแบบออนไลน์ที่ทำให้รถของคุณสดใหม่อยู่เสมอ วัสดุต่างๆในห้องโดยสารถูกเลือกใช้แบบพรีเมียมระดับรถยุโรปแท้ๆเบาะหนังดีไซน์ใหม่ให้สัมผัสนุ่ม รองรับสรีระได้ดีมากโดยเฉพาะเวลาขับทางไกลคุณจะรู้สึกได้ทันทีถึงความใส่ใจในการออกแบบ พื้นที่โดยรวมกว้างขวางกว่าเดิมเล็กน้อย ส่วนผู้โดยสารด้านหลังยังนั่งได้สบาย แม้หลังคาจะลาดแบบคูเป้แต่พื้นที่ศีรษะถือว่าทำออกมาได้ดี ฟีเจอร์ในห้องโดยสารยังครบทั้งไฟสร้างบรรยากาศระบบเสียงระดับพรีเมียมช่องชาร์จยุคใหม่และระบบกรองอากาศที่ปรับปรุงใหม่ให้ห้องโดยสารสะอาดมากขึ้น ต่อไปเป็นเรื่องของสมรรถนะซึ่งเป็นจุดที่รุ่นนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง สองพันยี่สิบหก BMW X6 มาพร้อมอัปเกรดด้านเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนที่ให้ความเร้าใจมากขึ้น การตอบสนองของเครื่องยนต์ทำได้ดีตั้งแต่รอบต่ำ การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจการเก็บเสียงต่างๆยังคงมาตรฐานสูงตามแบบฉบับรถเยอรมัน มอเตอร์และระบบเกียร์ใหม่ทำงานเนียนกว่าเดิม ไม่มีอาการสะดุดให้รู้สึกเลยการควบคุมพวงมาลัยแม่นยำขับสนุกทั้งในเมืองและนอกเมือง ช่วงล่างถูกปรับจูนให้ลงตัวระหว่างความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนน ทำให้เวลาขับด้วยความเร็วคุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงแบบที่รถสปอร์ตควรมี ระบบความปลอดภัยก็ถูกเพิ่มเข้ามาอย่างเต็มที่ ทั้งระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบตรวจจับวัตถุรอบคันและกล้องมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ภาพคมชัดมากรวมถึงระบบช่วยจอดที่ใช้งานง่ายมากสำหรับมือใหม่ ยิ่งถ้าคุณใช้รถในเมืองคุณจะรู้สึกว่าระบบอัจฉริยะเหล่านี้ช่วยคุณได้เยอะมากจริงๆ ยังมีระบบควบคุมการขับขี่หลายโหมดทำให้รถตอบสนองตามสไตล์ที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะขับช้าขับลุยหรือขับแบบสปอร์ตเต็มตัวรถก็ปรับการทำงานให้เข้ากับคุณได้ทั้งหมด พูดถึงราคากันบ้างซึ่งเป็นอีกจุดที่คนสนใจ สองพันยี่สิบหก BMW X หก จะทำราคาแตกต่างกันไปตามออปชันและตลาดที่จำหน่าย แต่พาพรวอมาจะอยู่ในโซนของรถ SUV พรีเมียมระดับบนที่ให้ทั้งสมรรถนะและความหรูหราแบบจัดเต็ม ราคาอาจสูงกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย เพราะมีการอัปเกรดเทคโนโลยีและอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเข้ามามากขึ้นแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้ ไม่ว่าจะดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีใหม่ฟีเจอร์ใหม่และความเป็นรถสปอร์ตที่ใช้งานได้จริงทุกวัน ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่ต้องการรถพรีเมียมสไตล์คูเป้ SUV สองพันยี่สิบหก BMW X หก เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถที่มีความแตกต่าง ไม่อยากซ้ำกับรถทั่วไปบนท้องถนน และต้องการรถที่รวมทั้งความแรง ความหรูและความล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันในคันเดียว ถ้าคุณอยากได้ feel ขับที่มันและการควบคุมที่เฉียบคม พร้อมห้องโดยสารที่นั่งสบายและสวยแบบรถยุโรประดับบน รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ลงตัวมาก โฉมใหม่นี้ให้ความรู้สึกสปอร์ตขึ้นอีกขั้น รายละเอียดต่างๆถูกปรับปรุงให้หรูและล้ำขึ้นมันจึงเป็นรถที่ใช้งานได้ดีทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล และนี่คือรีวิวแบบเต็มของ สองพันยี่สิบหก BMW X หก จากผม Speed Lab ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปรถรุ่นใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ